สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่ใน Discord บนคอมนะครับผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับแบนชั่วคราวนะครับ คนที่ถูกเราแบนชั่วคราวเนี่ยก็คือจะไม่สามารถพิมพ์ใน Text Chat หรือว่าจอยห้อง Voice Chat ได้นะครับตามเวลาที่เรากำหนด และเมื่อครบเวลานะครับเขาก็จะกลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับวิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับเมื่อเพื่อนๆเปิด Discord ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับให้สังเกตตรงแถบด้านขวามือนะครับคนที่อยู่ในห้องของเพื่อนๆนะครับผมจะทำอันนี้ได้ก็คือต้องเป็นเจ้าของห้องนะครับหรือว่าเป็นคนที่มีอำนาจนะครับ และในที่นี้นะครับถ้าเกิดเราต้องการจะแบนคนไหนนะครับก็คลิกขวาไปที่ชื่อคนนั้นนะครับในตัวอย่างจะเป็นคนนี้นะครับผม แล้วก็มันจะมีเมนูปรากฏขึ้นมาให้เพื่อนๆกดไปที่ Timeout ตรงนี้นะครับที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงคลิกไปได้เลย และเขาก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ ในส่วนตรงนี้ที่ผมไฮไลท์ไว้ให้ตรงนี้ก็คือเวลานะครับที่เราต้องการจะแบนเขานะครับผมก็มีให้เลือกตั้งแต่ 60 วิ จนถึง 1 สัปดาห์นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการแบนเป็นเวลาเท่าไหร่ก็คลิกไปนะครับให้สีม่วงๆมันขึ้นที่เวลานั้นนะครับผม และช่องต่อมาตรงนี้ก็คือเหตุผลที่เราแบนเขานะครับตรงนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ในตัวอย่างผมจะใส่ให้ดูนะครับผมจะใส่เป็นทดสอบแบบนี้นะครับเมื่อเพื่อนๆเช็คทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับก็กดที่ปุ่ม Confirm สีม่วงๆตัวนี้1ที และเขาก็จะขึ้นตรงนี้นะครับกลางจอของเราว่าคนนี้ได้ถูกแบนเรียบร้อยแล้วนั่นเองจากนั้นเพื่อนๆลองคลิกขวาที่ชื่อของคนที่เราแบนเขาดูนะครับเมนูตรงนี้ก็จะถูกเปลี่ยนเป็น
Okay.
remove timeout แบบนี้เรียบร้อยแล้วและถ้าเกิดเราต้องการปลดแบนให้เขาก่อนเวลาที่เราตั้งไว้นะครับเราก็สามารถกดไปที่ remove ตรงนี้ได้เลยชึบ และก็กดไปที่ปุ่ม confirm ตรงนี้1ที และมันจะขึ้นว่า timeout remove ตรงนี้ก็แปลว่าเราได้ปลดแบนให้กับคนนี้เรียบร้อยแล้วนั่นเองลองนำไปทำกันดูนะครับมีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปและก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ